สวัสดีครับพาทุกคนครับมาชมพิเศษ รถตท.นะครับ จุด2นะครับหรือรถตรวจทางนะครับที่ผ่านสถานีอยุธยาในเวลา 5:02 น.นะครับ หนึ่งเดียวใน การรถไฟนะครับ จอดรับ เจ้าหน้าที่ที่สถานีอยุธยานะครับ เสียงหวีด เสียงหวีดน่ารักตะมุตะมิมากครับ ซิ่งด้วยนะครับคันนี้หัวเดียว นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ